เฮ้ย เพื่อน วันนี้ก็เป็นวันหยุดแล้วพวกเราไปเที่ยวกันดีไหมวะ ไม่อ่ะ ทำไมวะ เออน่าสิทำไมวะ กู ผลตรวจที่กูตรวจไปเมื่อวานที่กูไปที่กูไปหาหมอมาทำไม
อ่าใช่แล้วค่ะ
กูติด กูไม่สบายกูเป็นกูติดโควิดสิบเก้า โอ้เสียดายเลยกูหยุดทันที
ใช่ใช่ใช่ นะ
แล้วทำไม
แล้วไอ้ลูกน้องที่อยู่ข้างบนนะมันไม่กลัวตก
เหรอฮะไหนวะ ไม่กลัวหรอกมีโรคด้วย ก็จริงของมันมีโรค
เออวะใช่ใช่ใช่
เออว่ามันมีเชียร์สปีของมันน่ะแล้วพูดทำไม เสียงอะไรอ่ะเฮ้ยปักปักจิมมี่มึงดูให้มึงดูให้คอยหน่อยโอเคครับเฮ้ยซอมบี้ เออ จิมมี่ จิมมี่ เออเจ็บเออจิมมี่ เฮ้ยปักคีวิน ปักคีวิน โอเคไหมอ่ะเอาแปลกเป็นโคเจ้าขนาดนี้ โอ้ ขาขาจิมมี่บินได้
ปัญญาอ่อนมึง
มึงจะปัญญาอ่อนจะช่วยคอยแน่ ช่วยคอยแน่ โอ้เจ็บโอ้เจ็บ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  เออเออแล้วก็แกคนเดียวแล้วที่ยังเดียวเป็นร่างกายของสองสองคนอยู่ฮะ โอเค ใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยข้าพเจ้าหน่อยได้โปรด ไม่เป็นไร ถ้าพวกมันมาพวกมึงก็ตายอยู่ดี แต่พวกมันไม่รู้ว่าข้างล่างคืออะไร น้ำขี้ ไม่ใช่น้ำกรดนั่นแหละ จากกันไปบ้านเสีย ไปแล้วกันนะ โอเค โอ้ยกูเจ็บโอ้ยโอ้ย โอ้ยน้ำเกินไม่อยากลงมา ใช่ที่จริงมันไม่ใช่มันไม่ใช่น้ำขี้น้ำเยี่ยวน้ำตดอะไร มันมันก็เหมือนกับน้ำกระเพาะของสัตว์สักตัวหนึ่งที่ตายแล้วก็แบบ เหยียบอยู่ตอนเนี้ย นั่นแหละ นั่นแหละ เราเหยียบเราเหยียบสัตว์ที่ตายไปแล้วห้าพันล้านปี ตอนนี้ จะค่อยบอกตอน อู้ขาหักไม่ไหวเลย โอ้ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้า ลง กลับมา ไม่เป็นไร ไม่ใช่สามารถ นั่นไม่สามารถถ้าสามารถหาประสบการณ์ได้โดยสมบูรณ์ของเราสามารถ แต่มันก็โดนหมดแรงไป ว้าวท่าโค้งสวยงาม ตบมือให้เลย ลงไป ตัดภาพมาที่เม็กซิโก เอาล่ะทุกคนตอนพวกเราจะอยู่เสือซอมบี้ให้ได้แต่สหายเป็นมิตรของพวกเราที่ส่งของมาให้พวกเราทั้งปีนั้นเขาโดนผู้ซอมบี้บุกแล้วมีคนบาดเจ็บสองคน มีคนรอดหนึ่งคน เข้าใจที่ที่ฉันพูดไหม ครับครับเข้าใจครับเข้าใจ ถามนี่ไม่ได้ยินเหรอฮะฮะฮะเอาได้เข้าใจครับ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  เออดี อย่าให้รู้นะว่าเออมีใคร แอบแอบเมายาแถวนี้อ่ะถ้าใครแอบเมายา จะให้ใบพัดเฮลิคอปเตอร์บาดขาเลย เดี๋ยวถ้าเราอยู่เฮลิคอปเตอร์เหรอมันอยู่เฮลิคอปเตอร์ที่นี่ลอยได้ที่นี่มันลอยไม่ได้ลอยได้มีความหมายค่าที่ กัปตันตามนั้นแหละ แล้วท่านจะลงยังไงท่านมีโลก ไม่มีอะไรอะ แค่ใช้เทคนิค ก่อคนแล้วคนนึงคนใดคนหนึ่งบาดเจ็บหนักแล้วก็นั่นแหละครับผมรอนะครับผม แค่จะให้พูดไหม ท่านพูดอะไรผมไม่ได้ยินอ้าวฟังนะ จะก่อคนใดคนหนึ่งเทคนิคนี้อะแล้วทำให้คนคนนั้นบาดเจ็บเป็นนิดนึงแล้วฉันก็จะรอดเข้าใจไหม
ครับ
ครับผม เสียงหมูที่ไหนวะ เดี๋ยวพูด ที่นี่ไม่มีเสียงเหมือนหมูนะครับ เดี๋ยวว่าตาย เดี๋ยวว่าตายในไททันน่ะตายในไททันเลย ไม่รู้หรอองค์กรมันตั้งชื่อว่าไททันบิ๊ก ซอมบี้แต่ถ้าเราตั้งชื่อว่าตายในไททันซอมบี้ท่านครับข้างหลังท่านเห็นส้มๆลอยได้ด้วยฮะ ตายเลยไอ้ท่าน Are you okay bro? No ไปทานอะไรมาทำมันถึงดีดแล้วก็ใช้เฮลิคอปเตอร์ มาเป็นปีกนี้ อ๋อไปเมายามาท่านก็ ไปเอามาจากใครมาเฟียซอมบี้ ที่ไม่อยู่ที่ไม่อยู่ในอีฟันของเม็กซิโก โอเคนึกว่าไอ้สัตว์นึกว่าไอ้สาว หล่อคนนั้น ใช่ไม่ใช่สาวหล่อคนนั้น ตามนั้นใช่ไหมแต่อะไรไททัน Are you okay bro? ไม่เชื่ออยู่ว่าใครบอกไม่รู้ เออรู้นะแค่แต่งชื่อให้เฉยๆ ตอนนี้ลงปากเนี่ยกูกำลังกูกำลังตั้งจิตอยู่ กูมือใครซื้อใครพูดที่พูดมันตลอดคือ อู้เข้าใจฉันพูดไหม แล้วมันทำไมมันไม่ขยับมากเลยว่ามาเข้ามากัน กระโดดกันแป๊บไอชิบหาย ลืมไปมันไปไหนทันนี่หว่า เออ ไอ้ไอ้เกาะกูกระโดดได้ มีเชือกแข็งอยู่ในแขนเสื้อเว้ยเอาอยู่เป็นอะไรกันแน่ มันเป็นเชือกเหล็ก ที่มันนิ่มๆเหมือนเชือกแต่อยู่ในแขนเสื้อ ที่มีอุปกรณ์อยู่ข้างในอ๋อขอบคุณที่พูดนะข้างใน เออเออ เออเออ โอ้ไม่นะเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์น้ำมันหมดลืมเติมน้ำมันลี่เว้ย มันก็จะมีนะครับ ตับผ้ามันบนพื้น เออพวกเรายังไม่อยากตายเหมือนกันหัวมาทั้งชีวิตหัวโคตรนานเลย ขอโทษมันไม่มันไม่แจกเลยของน้องของใช่ไง ถ้าเขาบอกกินได้แต่ว่ากินคงกิน ข้าวพวกนี้นะ ใครไม่ให้ใครไม่ให้ ไม่ทำมา ยุ่งพูด ซอมบี้ตายซอมบี้มันตาย เออ เป็นไงสีกูโคตรแน่เลย ยิ่งเปลือกภาษา ทำไมไอ้ซอมบี้ตัวยังไม่เคยไม่ได้อ่านตารางของซอมบี้ตัวหัวหัวเก่า เดี๋ยวเรื่องจำก็อยู่ไม่ถึงเราเดี๋ยวกูโคมือถามไม่อะซอมบี้ตัวหลงอยู่ข้างหลังเอง มามาเมื่อกี้มันมัน เนี่ย ข้าพเจ้านี่คือเรื่องที่กูเขียนจะไม่พูดด้วย กูเห็นมาห้าสิบแปดล้าน มันคืออะไรกูเห็นจะไม่พูดได้ แต่เห็นมาห้าสิบแต่ข้าพเจ้าเห็นมาห้าสิบแปดล้านครั้ง เวทเลย ยังใช้ใส่ซอมบี้ตัว อ้าวกระแสจิตเออจงเฝ้ามามันทับใส่หัวมันตาย น่าไม่ได้หัวให้วันต่อแต่มันก็ตายอยู่แต่ว่า เฮ้ยก็เดี๋ยว เก็บของตัวก่อน ชีวิต จ๋า หลุมมาหาถอยมาหา มุดรูเข้าไปเป็นมาริโอเลย แป๊บนึง จบแล้วครับ เจอกัน ต่อไปนะครับทุกคนเจอกันต่อไป